กราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Free Fire นะครับ ผมจะมา ให้ลูก clan ผมแบก rank นะครับผมว่าผมไม่มีอะไรจะทำคอนเทนต์นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนานนะครับผมก็ นานๆทีจะทำนะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับเพราะว่าติดงานใช่ครับโอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่ครับตอนนี้นะครับนี่คือลูก clan ผมสามคนนะครับผมนี่แล้วก็คนชื่อเปิดโปรนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะลืม เออเขาชื่อแมนยูนะนี่จำได้นะชื่อเล่นชื่อเล่นอันนี้เขาชื่อกา เอเปิดโปรชื่อกานะอีกคนหนึ่งชื่อแมนยู ใช่ไหม จำไม่ได้ เฮ้ย ลืมลืมลืมอันนี้ออกลืมอันนี้ออก เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อ่าเราน่าจะเล่นสักสองเกมนะครับสองเกม ประมาณนั้นนะ ก็รอเลยครับเดี๋ยวตัดตอนที่เข้ามาในเกมเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็คืออยู่ในแมปแล้วนะคือแบบ ก็เล่นในคอมนั่นแหละโอเคครับผมจะไปลงตรงที่ ลงตรงเฮ้ยพีคพีคตึงไปฮัลโหลพีคตึงไปเราไปตรงเขตเพาะปลูกดีกว่า มาเขตเขตเพาะปลูกดีกว่าอย่าอย่ามาเขตเพาะปลูกดีกว่าเชื่อแล้วเชื่อพี่เชื่อพี่ จะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องถึงแหละยังไงก็ต้องถึงอะ ไม่ถึงก็จะลงหมู่บ้านนี้ครับเรียบร้อยลงตรงนี้แหละ อะไรอ่ะ พี่มาสกิ เราก็ลงตรงพี่มาสกิก่อนนะครับผมเพราะเขตเพาะปลูกมันไปไม่ถึงนะ นะครับแล้วก็ หาปืนก่อนอันดับแรกนะ สอนเล่นเหมือนสอนเล่นเลย อันนึงนะผมขอปรับความไวเมาส์ก่อนปุ๊บ ไม่มีคนเหรอ คีย์บอร์ดอะไรดีอ่ะแป๊บนึงดื้อแป๊บนึงดื้อ เบอร์สามเบอร์สาม mark หน่อยเบอร์สาม mark หน่อย เจอละเจอละ เหี้ยลื่นเกิน มันลื่นอ่ะเมาส์ก็ลื่นเกิน ไม่ใช่ละ มันลื่นมันมัน นี่เดินเข้าบ้านแบบช้าๆหน่อยไม่รีบ เหมือนมันยิงดักอ่ะ เอาพันยาก่อนเอาพันยาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเบอร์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 สองที่ไหนเบอร์สอง เบอร์สองลงไหนอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเบอร์สองเบอร์สองมา ป้องป้องป้องกันเบอร์สองอีก เฮ้ยเบอร์สองระวังบนเขาบนเขาระวังบนเขา อะไรอยู่วะเนี่ย ให้ลืมนะลืมปุ่ม <laughs> ลืมปุ่มเฉยเลย เอ้ยเบอร์สามหนีไปก่อนเบอร์สามหนีไปก่อนเบอร์สามหนีไปก่อน หนีไปก่อนหนีไปก่อนยังไงไม่รอดอยู่ละ มันพร้อมบวกเลยอะตีเนี่ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอ้ยเรากดเยี่ยมให้น้องเขาก่อน ดูเรื่อยๆอะคือแบบ ชั่วโมงเหรอชื่อจะชั่วโมงหรืออะไรเนี่ย เอ๊ะดูนี่ก่อน อ่าถ้าไปตรงนี้ ตรงนี้เหรียญเหรียญมีเก็บไหมเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีเหรียญอยู่ อ่ามีเหรียญที่อื่นนะ ที่อื่นไม่มีเหรียญแล้วอะเอ้ยชุบเปิดโปรก่อนชุบเปิดโปรก่อนเลย เดี๋ยวคนดูเดี๋ยวคนดู อ่า ชุบโปรเสร็จเหรียญแถวนี้ไม่มีเลย ถ้าจะมาเก็บก็เก็บตรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงอ้าวตรงนี้ตรงนี้มีไหมฮะ ตรงนี้มีมีเหมือนมีคนเก็บไปแล้วตรงเนี้ย เบอร์สามเบอร์เบอร์เบอร์สองชื่อเบอร์สองว่าเลยเบอร์สอง ดูเบอร์สองก่อนเด้อไม่ใช่อย่าชุบอย่าเพิ่งชุบนะ โอเค เอ้ยกดเยี่ยมไปก่อนง่วงนอนอีก เอ้ยเสียงเกมหายเหรอหรืออะไรเนี่ย ทำไมคนนี้ไม่ได้ยินเสียง เออได้ยินละ เอ้ยอย่ารีบยิงดิ เก็บเหรียญไปชุบด้วยนะฮัลโหลเก็บเหรียญไปชุบด้วย ชุบด้วยด้วยชุบด้วยก่อนที่มันจะหมดเวลาก่อนที่มันจะหมดเวลา ชั่วโมงอะชุบชุบชุบ ชั่วโมง เฮ้ยมีเหรียญด้านหน้านี่ เออเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เฮ้ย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 ระวังระวังระวัง มันมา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 ระวังด้วยระวังด้วยระวังระวัง ขอคนเดียวมาคนเดียวอุ้ยโอ้ ไปตั้งหลักถือว่าตั้งหลักอุ้ยตั้งหลักไม่ได้ละ เบอร์สามเบอร์สามตีไง เออ กดเยี่ยมให้เลย ไปครับต่อยเกมนึงต่อยเกมนึงนะ เราก็ดูคนนี้เนี่ยไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาก็ตึงแหละ เฮ้ย เอ้า ไอคนนี้มาไงเนี่ย เกลียดเว้ย เฮ้ยนานจังวะฮะเนี่ยรถเขาอย่างตึงอ่ะ เอาจะดูรถสักหน่อย โอเคครับมันดังกันเลย ครับออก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 ไปหน้าออบบี้เดี๋ยวล็อบบี้ เฮือลบเฮือลบสามสิบสามแต่นี้นะมีอันนี้ผม ทำไมลบมาภาษาอีกตัวหนึ่งคนนะ อ้าว อะไรวะเข้าพอดีเลย ปงปงโอ้ยิงใครไม่รู้ยิงหมดอะ คืองัดหัวในคอมก็ไม่ค่อยจะงัดขึ้นเท่าไหร่นะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เฮ้ย
สู้อย่างมีสไตล์
เป็นภาษาไทยละ เฮ้ยโดนไหนดีเนี่ย นี่แล้วกัน โอ้ เสียงหูฟังดังเกิน เอาเดี๋ยวลงตรงบ้านนี้แล้วก็ไปตรงลงสีเลย ไปไปไป อืม อืม เออทำไมเสียง ก็คือไม่ขึ้นสลิงมา เพื่อ เพื่ออะไรก่อน ไม่ขึ้นสลิงมาจะเร็วกว่าไม่ใช่เหรอ เอ้ยไววะ เอ้ยเอ้ย รถไวแท้รถไวแท้ เอ้ยมันมาไวจังอะ เอ้ยแล้วคือรูทของมาเลยเออดีแท้ ก็เก็บของครับเก็บของจนแบบจะเจอคนเรื่อยๆอ่ะเออแล้วผมก็จะพูดเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะเจอคนอ่ะ <laughs> จะพูดเรื่อยๆอ่ะจะเจอจนกว่าจะเจอคนอ่ะแค่นั้นแหละ เฮ้ยทำไม skin ดาบเปลี่ยนไง
Interactive's here.
คลังแสง เฮ้ยเปิดคลังแสงเปิดคลังแสงเปล่าเฮ้ยเอาเมาส์หมุนเองครับเรียบร้อยครับเมาส์หมุนเองได้นะ เกิดอะไรขึ้น เออเปิดคลังแสงเปล่าเปิดคลังแสงเปล่า
Head there.
ต้องมาแล้ว
Interactive's here.
กี่เมตรสามร้อยโอ้โหไกลแท้ เราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อน ของไม่ฟูเลย อืม เออ เหนื่อยแท้นะชีวิต เฮ้ยทีนี้ขอที่หนึ่งอ่ะรอบนี้ขอที่หนึ่ง <laughs> รอบนี้ขอที่หนึ่ง ตัวแซดเกียอ๋อตัวแซดนอน วิ่งเข้าใจ เฮ้ยรถสปอร์ต เอ้ยลงไม่เป็นไร ไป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 เดี๋ยวขี่ไปกันก่อนเลยเดี๋ยวขี่ตามไป
Interactive's here.
เฮ้ย อีกคนนึงอ่ะอีกอีกคนนึงละอีกคนนึง อืมแสบหูมาก โคตรแสบหู เปิดเปิดเปิดประตูเปิดประตู ไอ้ยไม่เปิดเรา ไม่ให้เข้า เฮ้ยเปิดประตูสิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกวนตีนเอ้ย เรียบร้อยครับเข้าไม่ได้ครับผม <laughs> อ้าวพังเร็วจังเลยอ่ะ อุตส่าห์มี skill อ่ะ เออมันเอ้าแล้วขังเพื่อ เอ้ย ขอขอเก็บปืนก่อนปืนนี้ ไม่เลย กระสุนไม่มี เอามาแล้ว ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยนะ ไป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  เอาเฮ็ดเฮ็ด วิ่งดีกว่า ไปไปวิ่งดีกว่า ไปกันเลยไปกันเลยบวกกันเลยไปบวกกันเลย ไปเลยไปเลย ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นเหมือนมีคนชุบอันนั้นอะอะไรวะหมู่ ความหวังหมู่บ้านอะโอ้โหโคตรกะโคตรไกลอะ เก้าร้อยเมตรจะไปถึงเหรอ เฮ้ยเขาจะชุบเสร็จแล้วนะจะชุบเสร็จแล้วไม่ทันไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก อย่าหาไปอย่าหาไป อย่าหาไปเลย ไกลเกิน คิดว่าตอนนี้เราชนะไหมชนะไหม เฮ้ยใครเจอ เอ เค บอกนะ เอ เค อ่ะจะเล่น เอ เค อยากได้ เอ เค ครับแต่ไม่เจอ เฮ้ย ครับอะไรจริงจัง เฮ้ยซองอันนี้เวลสอง น่าเล่นอยู่นะ ไม่มีตังค์ ตังค์หมดละ ไอ้กระสุนเนี้ยเอาไว้ปะทะ ปาปาปา เฮ้ยขับไปก่อนเลยอย่าจะขับไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ คนมารู้ตำแหน่ง เฮ้ยบอกให้ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ยิงทิ้งแม่ง ยิงทิ้งเลย เฮ้ยบอกให้ไปก่อนไม่ต้องกลับมาเฮ้ย เหมือนไส้เหมือนไส้แล้วยิงทิ้งละจะยิงทิ้งละ เอ๊ะเวลาทำไมหันเมาส์ขึ้นมันมันช้าจังวะ เออ เอาเอาบอกให้ไปก่อนเลย ยิงทิ้งเลยไหมยิงทิ้งเลยไหม มันไส้ละ เฮ้ยหยุดดีหยุดหยุดหยุด เฮ้ยมันมีคนนะเนี่ยจริงๆเอ้ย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 อะไรเมื่อกี้เห็นคนด้านล่างไหม เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดขับรถหยุดขับรถ
Down.
ขับเพื่อ เออดีมาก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 เลยดีมากเลย โอเค นี่นะเห็นนะ เนี่ยมันจะเป็นเวลาหันเมาส์ขึ้นอะมันช้าเลย เวลาจะลากอะเวลาจะลากก็ลากไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้มันมีสไนไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากระจุกตรงนี้ฮะอะไรอะฮะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันยิงมันยิงจากด้านไหน สวยแล้ว อ่ะอะไรวะ ไม่ใช่ละ ฮะ เหมือนมันรู้อะ ตรงไหนสักที่หนึ่งอะ อ๋อ ไอตัวนี้ไง ยิงทำอะไรยิงจังเนี่ย โอเคครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต่อรอต่อภาคสองแล้วกันนะ อ่าคือยังรับคนเข้าแคนนะครับผม รับคนเข้าแคนอยู่นะ ยังรับคนเข้าแคนนะครับผม เข้ามาติดต่อเฟซเฟซที่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าอยากเข้าแคนนะครับผม แคนตอนนี้อยู่ที่เวลสามนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว อ่ามีกฎแคนนะครับผม มีกฎแคนอยู่ไม่มาก ไม่น้อย นี่นะ ทั้งแคนอยู่แค่นี้นะครับผมเก้าคน อันนี้แคนเวลสาม อ่าจะทำอะไรวะเนี่ย อ่า นี่นะ คือผมก็ มีผมกับคนนี้นะครับที่แบบเล่นแบบจริงจังอ่ะ เออบางคนก็เล่นอ่ะ แต่ไม่ค่อยจะเล่นบ่อยสักเท่าไหร่ คนนี้คือเขาเงียบไปเลยนะ หลายวันแล้วเนี่ย ผมว่าต้องต้องบินบินออกจากแคนแล้ว นานเกินไป ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมถึงจบนะครับ ขอบคุณครับผม